ขสวัสดีบ้านรอนะไลให้ยากตรงนี้ไม่สูดมนะให้วงดินานทองไม่สดที่น Hello. <music>

สูญเสียคนหักคนแพงงพี่น้องเนาะขอจงดงอิญญาของเพิ่นจงไปคกปองที่ดีเด้อพี่น้อเด้อ่ที่ Thank you. មានអ្វីគួរឲ្យរំភើបដែរថាខ្ញុំនឹងទៅ

นามัสสภะคะวะโตรันโตสมาสสมุดัสสสาธุพุะภูกาบุตัตถามะภูกาุสัตถังภูกาบุสตที่ังบราบุปังกิเีสตวิบีโพติโยตนตุิสกัทยังมีพาังบรมสุขังพานาปเจตุสาตุสาธุสาธุสานาทุกรนังมัติกรนังปริวชนังเกวลาปะลิปุนัง नोका सा ते वाताराधनां करोमि रा मा दुकाय वे धनाय सा मयुता ना मा तुय वे तनाय समयुता न मा तु कामदुपाय